ก็ต้องกราบสวัสดี ทุกท่านเลยนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะ เออแล้วกูจะพูดซ้ำทำเชี่ยแล้วเนี่ยอ้าวก็โอเค นะครับวันนี้ครับเราอยู่จะ มาด่าคนที่มันชอบด่าผมกันนะครับก็ถ้าใครรู้จักตังตัง Channel นะไอ้เหี้ยนี่แม่งด่ากูตลอดไอ้ซัด นะครับ อันนี้เป็นรายชื่อแรกนะโอเค ไอ้เหี้ยไอ้ซัดมึงทำคลิปมันเป็นมึงยังจะทำไอ้คุ้ย โอเคระบายลมณ์เยอะเลยว่ะ อ่า ระบายระบาย คุ้ย โอเคนะครับก็ โอเคเลยครับดังที่บอกครับ ตังตังมันชอบดูแซนใช่ปะล่ะอ่าแล้วก็ต้องทำตัวล่อหน่อยนะเพื่อให้มันไอ้นี่สักหน่อยไอ้สัตว์กูวางแผนทำสบับ ซี จี อีกแล้วเสียตังค์อีกกี่บาทวะโอเคไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องทำก็ได้นะเดี๋ยวผมจะวางแผนแกล้งมันแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยโอเคครับสวัสดีผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไอ้เหี้ยคลิปมันไม่จบเลยไอ้สัส โอเคฮะก็เดี๋ยว โอเคเนี่ยภาพแซนครับ ก็โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ลาไปแล้วจ้ะสวัสดีครับ